สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องอัปเดตโครงการคนละครึ่งนะคะ วันนี้จะมาเปิดขั้นตอนลงทะเบียนรับเงิน 3,000 บาท ส่วนบัตรคนจนรอรับได้เลยนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจนะคะ และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปติดตามรายละเอียดของข่าว ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะ เพื่ออัปเดตข่าวใหม่ๆได้ที่นี่ทุกวันนะคะเปิดขั้นตอนลงทะเบียนมาตรการคนละครึ่งรับเงิน 3,000 บาท รัฐเปิดลงทะเบียนตั้งแต่ สิบหก ตุลาคม หกสาม เป็นต้นไปนะคะ จนกว่าจะครบ สิบ ล้านคน ส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ต้องลงทะเบียน รอรับเงินได้เลย ดีเดย์เริ่มใช้สิทธิ์ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามติดโครงการคนละครึ่งนะคะ มาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายจากรัฐบาล โดยการแจกเงิน 3,000 บาทภายใต้เงื่อนไขคนละครึ่งคือผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องจ่ายเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และรัฐจะช่วยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง แต่มีข้อแม้ว่าในแต่ละวันจะใช้ได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อวัน ทยอยใช้ทุกวันจนครบ 3,000 บาทต่อคน ตามระยะเวลาโครงการที่จะเริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามนั่นหมายความว่าหากผู้ได้รับสิทธิ์ใช้เงิน สองร้อย บาทในวันนี้ จะจ่ายเพียง หนึ่งร้อย บาท เพราะรัฐจะสนับสนุนอีก หนึ่งร้อย บาท โดยจะสมทบให้กับร้านค้าในวันถัดไป แต่หากซื้อสินค้าเกินเป็น สามร้อย บาท ผู้มีสิทธิ์จะต้องจ่าย สองร้อย บาท เพราะรัฐกำหนดเงินช่วยเหลือสมทบ หนึ่งร้อย บาท ไม่งงนะคะทั้งนี้สำหรับโครงการนี้เปิดโอกาสให้สามารถซื้อสินค้าได้ที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ เช่น แผงลอย ร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่ม ร้านค้าทั่วไป และผู้ประกอบการรายย่อยที่ไม่ใช่นิติบุคคล กลุ่มเป้าหมายร้านค้าที่มีประมาณ หนึ่งแสน ร้าน แต่ไม่สามารถใช้ได้กับร้านสะดวกซื้อ และร้านที่เป็นแฟรนไชส์ ครอบคลุมสินค้าประเภทอาหารเครื่องดื่มและสินค้าทั่วไปแต่ไม่รวมลอตเตอรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบและการบริการ ขณะที่ผู้ได้รับสิทธิ์แยกเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ที่ปัจจุบันมีประมาณ สิบสี่ ล้านคน กลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ โดยจะโดยรัฐจะโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในส่วนของวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ที่จำเป็นเป็นจำนวนเงินรายละห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เท่ากับว่าช่วงระยะเวลา สาม เดือน ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับเงินส่วนนี้เป็น เจ็ดร้อย ถึง แปดร้อย บาทต่อเดือน จากเดิม สองร้อย บาทถึง สามร้อย บาทต่อเดือน กลุ่มที่สอง ประชาชนทั่วไปสัญชาติไทยที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ไม่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มนี้รัฐบาลตั้งเป้าไว้ สิบ ล้านคน ซึ่งจะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม โดยมีขั้นตอนลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา ของวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะคะ สอง หลังลงทะเบียนภายใน สอง วัน ผู้ลงทะเบียนจะได้รับสิทธิ์ เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าผ่านการพิจารณาหรือไม่ สาม หากผ่านการพิจารณาให้โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตัง เพื่อนำไปใช้กับแอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้า และ สี่ เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไป หรือหลังจากได้รับสิทธิ์ ส่วนการใช้สิทธิ์นั้นเป็นตามเงื่อนไข ที่กล่าวมาข้างบนนะคะ ข้อควรระวังหากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน จะถูกตัดสิทธิ์และรัฐจะโอนเงิน 3,000 บาท ให้ผู้ได้รับสิทธิ์คนอื่นแทนนะคะ และนี่ก็คือการอัปเดตล่าสุดโครงการคนละครึ่งที่จะเปิดลงทะเบียนวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ และสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนที่จะได้รับ การเติมเงินเข้าไปในบัตรอีกคนละ ห้าร้อย บาทเป็นเวลา สาม เดือน นั่นก็คือมีเงินเพิ่มในบัตร เจ็ดร้อย ถึง แปดร้อย บาทนะคะ อัปเดตล่าสุดค่ะ